สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาประกาศเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube นะครับ จากชื่อ Sai Society เนี่ยเป็น Kaiju Society ครับ สาเหตุที่เปลี่ยนชื่อช่องเนี่ยเพราะว่าผมอยากจะให้ชื่อช่องผมเนี่ย ตรงกับ Target มากขึ้นนะครับผมตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น เพราะว่าถ้าใครติดตามช่องของผมอยู่เนี่ยก็จะรู้ว่าช่องผมเนี่ยจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรีวิวโมเดล Godzilla เป็นหลักนะครับผมเกิน 90% เนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับโมเดล Godzilla หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น figure action figure เป็นของ X Plus บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับผมก็จะเกี่ยวกับ Godzilla หมดเลย ซึ่ง Godzilla เนี่ยก็จะเป็นสัตว์ประหลาดไคจูนะครับผมก็เลยโอเค เราเปลี่ยนชื่อช่องเพื่อให้มันเสริมความเป็นเอกลักษณ์ในช่องผมด้วยนะครับผมก็เลยโอเคใช้เป็น Kaiju Society ก็แล้วกัน เพราะว่าคำว่าไคจูเนี่ยมันก็คือสื่อความหมายว่าเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์นะครับ ซึ่ง Godzilla เนี่ยก็เป็นไคจูเช่นกันนะครับ ส่วนคำว่า Society เนี่ยก็คือสังคมนะครับ รวมกัน 2คำระหว่าง ไคจูกับ Society ก็คือสังคมที่เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดไคจูนะครับผมเป็น community นะครับผม ส่วนชื่อเก่าเนี่ยที่ใช้คำว่า Sai Society นะครับ เริ่มจากไซก่อนก็แล้วกัน ชื่อไซเนี่ยเป็นชื่อของผมเองนะครับ ผมชื่อไซส่วน Society ก็แปลว่าสังคม นั่นก็คือสังคมของผมนะครับ ซึ่ง ชื่อนี้เนี่ยมันอาจจะสื่อถึงตัวผมโดยตรงก็จริงนะครับ แต่ว่าความหมายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างไปนิดนึงนะครับผม เพราะว่าช่องผมเนี่ยที่จริงผมตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Godzilla เป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้จะเป็นมีเป็นโมเดลอย่างเดียวก่อนนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยอาจจะทำเกี่ยวกับประวัติ Godzilla ในเวอร์ชั่นต่างๆ ปีต่างๆ ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฉบับ ภาพยนตร์ หรือฉบับอนิเมะอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็คือจะรวบตึงมาทำด้วยกันนะครับส่วนอีก 10% ที่เหลือเนี่ยอาจจะทำคอนเทนต์อย่างอื่นบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะถ่าย vlog ในชีวิตประจำวัน หรือไม่ก็อาจจะพูดเรื่องประเด็นนู้นประเด็นนี้ที่มันแบบว่าน่าสนใจนะครับ เพื่อทำให้ช่องผมเนี่ยมันดูไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะครับ โอเคครับ ต่อไปนี้ช่องของผมก็จะใช้ชื่อว่า Kaiju Society นะครับ ต่อไปนี้ผมอยากจะให้ทุกคนจดจำช่อง YouTube ของผมในนามของ Kaiju Society นะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาบอกว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องเฉยๆ ส่วนคลิปที่รีวิวโมเดล Godzilla เนี่ยก็จะลงทุกวันเสาร์นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณ ผู้ที่ Subscribe ช่องผม แล้วก็คนที่เข้ามาดูทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ 443 Subscribe แล้วนะครับผมก็พยายาม ทำให้ถึง 1,000 Subscribe นะครับผม อันนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักของผมเลยนะว่า ภายในปีนี้ผมอยากจะให้มันถึง 1,000 sub เพราะว่าการที่ช่อง YouTube ของผมเนี่ยถึง 1,000 sub แรกนะครับ มันทำให้ช่องของผมเนี่ยผ่านกฎ YouTube นะครับผมแล้วก็ 1,000 sub ไม่พอนะก็ต้องมี 4,000 ชั่วโมงรับชมนะครับผมก็คือคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนั่นแหละ ยอดรวมสะสมทั้งหมดนะครับครบ 4,000 ชั่วโมง ช่องของผมก็จะผ่านกฎ YouTube เช่นกันนะครับ โอเคผมก็ขอฝากตัวด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาดูคลิปของช่อง Kaiju Society ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย